สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งนี่ครับ มื้อนี้ได้วิทยุมาแล้วครับเนาะ ว่าสิซื้อไปฝากเฒ่าแม่ทางบ้านครับผม เครื่องนี้พิเศษเลยครับ บ่ธรรมดาเครื่องนี้ โอ้ ใช้ได้หลากหลาย นี่ครับ มาโชว์กันเลยครับผม วิทยุ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับเนาะ มีระบบโซลาร์เซลล์นำครับ แกะกันเลยครับ แกะกันเลย แกะกันเลย นี่ครับ หน้าตาเป็นจั่งซี้เด้อครับพี่น้อง ขออนุญาตเด้อครับเด้อ นี่ครับ แม่อยู่ทางบ้านเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้เนาะ ก็เลยจัดให้ลาวเลยครับเลย จัดให้ลาวเลยครับ นี่ครับ พิเศษแฮง สิ่งที่ผมมักนะครับเนาะ นี่มันมักหม่องนี้ครับ มีแผงโซลาร์เซลล์พร้อม เพื่อเฮาบ่มีไฟนะครับเนาะ เพื่อเฒ่าแม่ลาวเอาไปขุดอีกะปูอยู่ท่งไฮ่ท่งนาจั่งซี้เนาะครับเนาะ แผงโซลาร์เซลล์ใช้ได้ครับผม นะครับ หนึ่งจุดแหละที่ดีครับผม ถ้าเฮาอยู่ในบ้านเนาะครับเนาะ อยู่ในบ้านนี่ครับ เฮาก็สามารถ เดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บนึง แกะยากตัวละ นี่ครับ ถ้าเฮาอยู่ในบ้านนะครับเนาะ นี่ครับ อยู่ในบ้านเฮาก็มีสายไฟครับผม เสียบปลั๊กได้เลยครับ ถ้าแผงโซลาร์เซลล์เฮาใช้บ่ได้ครับผม เฮาก็ใส่ถ่านครับผม มีหม่องใส่ถ่านอยู่นี่เนาะครับเนาะ นี่แหละครับ เสียงดีครับผม มาสิมาลองเสียงให้เบิ่งครับผม มาลองเสียงให้เบิ่ง เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด อันนี้บ่ได้ใส่ถ่านนะครับเด้อ บ่ได้ใส่ถ่าน บ่ได้เสียบไฟ มันมีไฟของโซลาร์เซลล์อยู่แล้วนะครับเนาะ สามารถเปิดได้เลย โอ้ เดี๋ยวหาคลื่นก่อนครับ หาคลื่นก่อน โอ้ เสียงดีครับพี่น้องครับ โอ้ แน่นอน แน่นอน พอแล้วครับ ส่ำนี้พอ แล้วก็จะมีสายเสียบ USB นะครับเนาะ SD card อิหยังหมู่นั้นนะครับ เสียบได้ แล้วก็ต่อสายชาร์จได้ครับผม นี่ครับ มีหลายอย่างเลยครับ นี่ครับ แผงโซลาร์เซลล์นี่ครับ มีปุ่มกดปรับระดับนะครับเนาะ นี่ครับ โอ้ ถืกใจหลายครับ MP3 ก็ได้ครับผม MP3 ก็คือเสียบ USB แล้วครับ นี่ครับมารีวิวให้พี่น้องเข้าเบิ่งนะครับเนาะ ราคาก็บ่แพงนะครับเด้อพิเศษเครื่องนี้พิเศษอีหลี ผมก็ ซื้อให้แม่นะครับเนาะซื้อให้เพิ่นเพิ่นอยากได้ เพิ่นว่าอยากได้ วิทยุว่าซั่น ซื้อมาให้แหน่เพิ่นว่าเลยจัดให้ผมเห็นเครื่องนี้โอ้ เก๋ไก๋เลยครับเครื่องนี้ นี่ครับพี่น้อง มีมอก.ด้วยนะครับ ทันสมัยแห่ง แล้วก็มีหูจับแบบเก๋ๆครับผมเนี่ย แข็งแรงทนทานครับผม อันนี้บ่ได้เสียบไฟเลยครับมันมีไฟอยู่แล้วเนาะมีไฟในตัวอยู่แล้วถ่านก็บ่ได้ใส่
สวยนิติภูมิคลับเปิดตั้งแต่6โมงเช้าเลยนะครับ
โอ้เสียงดี
090560
ครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาแค่นี้ครับผม ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กันครับผมเป็นกำลังใจนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สนใจสั่งเลยนะครับเด้อ Lazada <laughs> ง่ายๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ บอกนัวหัวม่วนกันแต่ละมื้อครับผมสวัสดีครับ